เทพธิดาแห่งความยุติธรรมมีอะไรที่ผิดปกติเกี่ยวกับฝนนี้เกิดขึ้นบนโลกบ้างหรือไม่ นอกจากปริมาณฝนที่มีปริมาณมหาศาล นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ ฝนปริมาณมหาศาล แสดงสถานที่ที่ฝนตกให้ข้าดูหน่อย เข้าใจแล้วค่ะฉันจะทำการเชื่อมต่อกับดาวเทียมพยากรณ์อากาศทั่วโลก สีแดงคือสถานที่ที่ฝนตกในตอนนี้ ฝนนั้นได้ตกทั่วทุกพื้นที่ ยกเว้นแต่ที่ที่แทบจะไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่ แบบนี้ไม่มีทางที่จะเป็นปกติแน่ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ข้าคิดนั้นจะถูก นี่คือฝนแห่งวันสิ้นโลก แล้วเรื่องอุณหภูมิจากทั่วทุกมุมโลกเป็นยังไงบ้าง ในตอนนี้ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ ฮึยังโชคดี แจ้งไปยังหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาและชีวเคมี รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้อง ให้เริ่มวิเคราะห์องค์ประกอบของน้ำฝนให้เร่งด่วนที่สุด ข้าเข้าใจแล้ว นอกจากนี้จากบันทึกข้อความในท่านกู่ฉินซานได้ถูกร้องขอให้ไปเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนห้าครั้งแล้ว ห้าครั้ง ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเร่งด่วนเกิดขึ้น เทพธิดาแห่งความยุติธรรมบอกท่านประธานาธิบดีไปว่าพวกเรากำลังจะไปทันที ท่านประธานาธิบดีข้ามาแล้ว ในที่สุดนายก็มา นั่งลงได้ มีบางอย่างเร่งด่วนที่ท่านต้องการให้ข้าช่วยอย่างนั้นหรือ ใช่ มันเป็นเรื่องด่วนจริงๆ และฉันคิดว่าสมควรจะฟังความคิดเห็นของนายเสียก่อน ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ในช่วงนี้ ดูจากความสำเร็จที่เจ้าได้ทำ มันทำให้ข้าตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มีความหวังอย่างนั้นเลยครับ ใช่แล้ว ถ้าพูดในแง่การเมือง การที่ข้าได้เป็นประธานาธิบดี ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะทำอะไรได้ตามใจชอบ ใช่แล้ว มีเรื่องผลประโยชน์มากมายเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของประชาชนถูกผลักให้เป็นเรื่องรอง ไอ้พวกนักการเมืองนั้น แต่ละพรรคให้ความสำคัญกับแค่ประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น หากอีกฝ่ายเป็นคู่แข่งทางการเมือง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขาอภิปราย ไม่ว่าจะผิดหรือถูก ก็ต้องต่อต้านเอาไว้ก่อน แถมยังมีข้อจำกัดอีกหลายอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่ว่าเมื่อมองไปถึงสิ่งที่นายทำแล้ว นายกลับมอบความหวังให้ฉัน ท่านก็ชมผมเกินไป ความคิดเห็นอะไรหรือที่ท่านต้องการจากผม ฉันต้องการจะเปิดสิทธิ์ในการใช้สูตรยาประสานยีนนะยาประสานยีนสามารถเพิ่มโอกาสให้คนได้กลายเป็นนักสู้ได้ ท่านต้องการอนุญาตให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงตัวยาได้ใช่ไหมครับ ยาที่จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการฝึกศิลปะการต่อสู้ ข้าคงต้องบอกว่านี่มันเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดไม่เลว นายเห็นด้วยอย่างนั้นหรือ แน่นอนครับ หากพวกเราจ่ายยาให้กับสาธารณชน อย่างน้อยผู้คนจำนวนมากก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ระดับหนึ่งดาว ด้วยเหตุนั้นเวลาที่พวกเขาเผชิญหน้ากับมนุษย์กินคน ก็จะเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดให้พวกเขา นี่มันเป็นไอเดียที่ดีมาก แต่ว่าไอ้พวกชนชั้นสูง กังวลเรื่องการประสานยีนนี้จะทำให้เกิดการวุ่นวายในสังคม และสุดท้ายกฎหมายก็อาจจะกลายเป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นหนึ่ง จักรวรรดิฟูฉีมีจำนวนผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้มากกว่าเราถึงสามเท่า แต่ว่าก็ไม่เห็นจะมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นในประเทศของเขาเลย หากพวกเราพูดถึงในเรื่องการประสานยีน พวกเราเองก็มียาเพิ่มประสิทธิภาพของผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ จักรวรรดิฟูฉีมียากระตุ้นปลุกพลังของผู้ใช้ธาตุทั้งห้าในขณะที่จักรวรรดิโอลันกามียากระตุ้นปลุกพลังของผู้ถูกเลือกต่อให้ประชาชนของพวกเราทั้งหมดได้รับการผสานยีนความแข็งแกร่งโดยรวมรายบุคคลก็ยังไม่โดดเด่นไปกว่าสองประเทศที่กล่าวมาอยู่ดีแล้วทำไมเราถึงไม่ควรจะทำเช่นนั้น หมายความว่านายจะสนับสนุนฉันอย่างนั้นสินะแน่นอนแต่ว่าพวกเก้าตระกูลใหญ่จะต้องไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แน่ ช่างหัวพวกมันเถอะเมื่อไม่นานมานี้จะมีการประชุมร่วมกันระหว่างประเทศและเรื่องนี้จะถูกยกเป็นพิเศษโดยเฉพาะในช่วงเวลานั้นผู้นำของแต่ละรัฐก็จะมาด้วยนะ ประเทศอื่นๆก็ต้องการที่จะทำการประสานยีนด้วยอย่างนั้นหรือครับ ใช่แล้วเมื่อเวลานั้นมาถึงฉันต้องการให้นายเข้าไปร่วมประชุมด้วยนะฮะผมงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ้าได้สร้างชื่อเสียงในการประดิษฐ์หุ่นยนต์เพลิงนางฟ้าและก็ค้นพบไวรัสผีดิบ ในฐานะนักวิทยาศาสตร์คำพูดของนายมีอิทธิพลมากเลยทีเดียว ผมตกลงที่จะเข้าร่วมงานประชุม หากไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ แน่นอน นายท่านชายามบ่ายพร้อมแล้วครับ พี่อย่าไป พี่คะ ผู้หญิงคนนี้รูปร่างดีจริงๆฉันควรจะหาโอกาสวาร์ปเธอมาที่นี่และสอนวิทยาศาสตร์ให้เธอซะหน่อย ไอ้เจ้านี่ เออถึงเขาจะเป็นตาแก่โสโครกแต่ว่าเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เยี่ยมยอดอย่าไปใส่ใจเขาเลย อินซานฉันได้ช่วยนายจัดการเรื่องของผีดิบนักฆ่าแล้วตอนนี้เป็นตานายที่ต้องช่วยฉันบ้างฮะมีอะไรงั้นเหรอ นายยังจำแมวดำที่เป็น skill เลือกสรรของฉันได้ไหม ใช่แล้วฉันจำได้เจ้านั่นมันมีความสามารถในการค้นหาที่ยอดเยี่ยม นั่นแหละพอดีว่ามันบังเอิญเกิดสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้น่ะ พวกตาแก่ในตระกูลซางดังมากังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาส่วนตัวของฉัน พวกมันบอกฉันให้หาเมียเป็นตัวเป็นตนได้สักทีแล้วนะสิช่วงนั้นฉันรู้สึกเบื่อๆฉันก็เลยเรียกเจ้าแมวดำออกมา เดี๋ยวนะนี่นายจะบอกว่านายจะใช้แมวดำในการหาเมียอย่างนั้นเหรอ skill เลือกสรรน่ะมันเชื่อถือไม่ค่อยได้หรอกนะไม่ต้องไปใส่ใจมันหรอก แต่ว่าเมื่อฉันให้เจ้าแมวดำนำทางฉันไป ฉันก็ได้พบเธอ ฉันน่ะรู้จักเธอนะแต่นี่มันเป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบเธอตัวเป็นๆ ฉันพูดไม่ได้หรอกนะว่าเธอจะเป็นนางในฝันของฉันหรือเปล่าแต่ว่าในตอนที่ฉันพบเธอครั้งแรกฉันก็รู้สึกตกหลุมรักมันเหมือนเป็นรักครั้งแรก อ้าวงั้นนายก็ไปขอเธอเลยสิด้วยอำนาจของตระกูลซางคงไม่มีอะไรเป็นเรื่องยากหรอกใช่ไหม เออแต่ว่าพ่อของเธอไม่ค่อยที่จะถูกชะตากับเก้าตระกูลใหญ่แต่ว่านายน่ะพอที่จะสนิทกับเขาอยู่ ฉันก็เลยอยากจะขอให้นายช่วยพาฉันไปพูดคุยทักทายกับพ่อของเธอหน่อย เดี๋ยวนะตกลงเธอเป็นใครกันแน่ เออเธอคือลูกสาวของท่านประธานาธิบดีน่ะ ฮะ โอเคฉันเข้าใจแล้ว ฉันกำลังจะไปเข้าร่วมกับการประชุมระหว่างประเทศพอดีพอถึงเวลานั้นนายก็ไปด้วยกันกับฉันสิเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้นายรู้จักกับท่านประธานาธิบดีเองขอบคุณมากไอ้คุณพี่ชายเออเรื่องแค่นี้เอง ฉันกะ โหนี่นายกลับมาแล้วเหรอเออใช่ ผีดิบที่แพร่กระจายการระบาดได้ถูกกำจัดแล้วโดยเย่เฟยลี่ ขอบคุณมากนะ ไม่ได้มากมายอะไรเลยและฉันก็สามารถวิวัฒนาการหลังจากฆ่าเขาได้แถมยังมีเทพธิดาแห่งความยุติธรรมช่วยฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ช่วยฉันอีก นี่นายแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วสินะ นายก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่าหุ้นส่วนใหม่ของพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นจริงๆด้วยแฮะนายคงไม่คิดจะจากพวกเราไปหรอกใช่ไหมไม่ต้องห่วงฉันพอใจกับชีวิตในตอนนี้มาก ฉันยินดีต้อนรับนายในฐานะหุ้นส่วนทางธุรกิจแต่สำหรับไอ้เจ้าแก่นี่ เฮ้ยนี่นายหมายความว่ายังไงไอ้เจ้าแก่นี่ ฉันจะขอบอกอะไรหน่อยนะไอ้เจ้าเด็กน้อย ฉันนี่แหละระดับหัวกะทิสุดยอดแห่งสหพันธรัฐ ได้โปรดใส่ใจกับข้อตกลงในเรื่องการรักษาความลับด้วย ก็ได้ก็ได้ไอ้ระเบิดนาโนบาดซบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกพวกเขาจะไม่ปล่อยความลับนี้ออกไปอย่างแน่นอน ฉันจะแนะนำให้รู้จักเขาคือเหลียวฉิง นักวิทยาศาสตร์ผู้ประดิษฐ์เทคโนโลยีจ้ำระหว่างดวงดาว เหลียวฉิงนี่นายยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอแต่ว่าเมื่อสามสิบปีก่อนเฮ้ยนี่มันเรื่องร้ายแรงระดับชาติเลยนะ นายท่านผลวิเคราะห์เกี่ยวกับฝนได้ถูกส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้น ไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิ หลังจากผีดิบนักฆ่าได้ปรากฏตัวขึ้นเผ่ามารก็ได้ทำการแทรกซึมเข้าสู่โลกใบนี้ผ่านทางสายฝนสายฝนพวกนี้แท้จริงแล้วมันแฝงไว้ด้วยพลังงานจากโลกอื่นเมื่อตกลงไปบนพื้นดินในที่สุดมันก็จะหลอมรวมตัวกันในส่วนลึกของโลกใบนี้เมื่อฝนหยุดตกลงสิ่งผิดปกติก็จะเกิดขึ้นกับโลกนั่นคือเหตุผลว่าทำไมระหว่างที่เกิดภัยพิบัตินั้น ทุกครั้งที่มีฝนตกลงมามนุษย์ทุกคนก็จะตกสู่ห้วงลึกแห่งความหวาดกลัว นายท่านฝนที่ตกอยู่ทั่วโลกได้หยุดเป็นเวลาเดียวกันเมื่อประมาณวินาทีที่แล้วฮะหยุดแล้วงั้นเหรอ บ้าเอ้ย ในระหว่างภัยพิบัติวันสิ้นโลกในไม่ช้าหลังจากที่ฝนหยุดตกบางอย่างที่น่ากลัวกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่อำมหิตโหดเหี้ยมกำลังจะมาถึง ไม่นะฉันไม่สามารถหยุดมันได้นี่นายเป็นอะไรหรือเปล่าหน้านายซีดมากเลยนะ ฮะนี่มันเสียงอะไรกันเนี่ยใครกำลังพูดอยู่ เกมแห่งชีวิตนิรันดร์ได้เปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว